สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่คาโนนะฟาร์มนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่คาโนนะฟาร์มนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ไปที่ที่ฟาร์มแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นจุดเช็คอินที่สามของเรานะคะ ก็คือ
คาโนนะแฟนฟิล์มฟาร์มค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรา เออก่อนที่เราจะเข้านะคะ ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ จะมีเสียค่าบัตรผ่านประตูนะคะ
หนูแรงแดงแล้วใช่เปล่า
สำหรับคนที่สูงเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ
เอ้าก็หนูแรงแดงพี่วันตรวจพบแล้ว
คนละสามสิบบาท แล้วก็เอาไปเป็นส่วนลด สำหรับซื้อเครื่องดื่ม
พบได้ไง
ได้ส่วนลดแก้วละสิบบาทตามนี้
ก็แอบ ดูประวัติ
ไป
นี่ค่ะ อ่านไว้
มันสามารถดูประวัติคนอื่นได้
ใส่แมส
ดูกันนะคะ
ใส่แมส อันนี้ใครจะมาซื้อบัตรคะ
โอ้
มาดีเก่าหรอ
ค่ะ เด็กไม่เสียเนาะ
ครับผมเออก็คืออันนี้เอาไปเป็นส่วนลดกาแฟได้เลยครับ
มาป้าเด็กๆค่ะ
มา อันนี้แป๊บนึงพี่ไปหาดูกัน
พี่พี่ย่าพี่ชายมามีขอบาท เพราะว่าเราจะไปเป็นส่วนลดได้
เมีย อันนี้ครับ
เด็กๆมีความ สนุกสนานมาก เพราะว่าเจอเข้ากับประตูโดเรมอนค่ะ เด็กๆจะเดินไปไหนคะ
ทำไมโดราเอมอนมันไปได้ไหม
ฮะ
ข้ามไปได้ไหม
เอามาสิลูกมา
แล้วถ้าเกิดพี่ย่าเข้าไปแล้วมันไปโผล่ที่อื่นอ่ะพี่ย่า
อ้าว อ้าว
ขอไปบ้านอาม่า
ไปเลย กลับบ้านไปเลย
อยู่ที่เดิม ขอไป บ้านอาม่า
นี่ไงเราเข้ามาที่
แต่พี่เป็น ขอไปคาโนนะพิชา
แต่นั้นก็เลยเป็นโดราเอมอน
นี่ตรงนี้เป็นระฆังแห่งความรักค่ะ จุดโรแมนติก ตั้งสติแล้วขอพร ไหนลองขยับสิ โอเค ความรักสมหวัง ดูสิคะสามี
ที่นี่เคยเคยมา
วัน
ที่นี่
โอเค ไม่เขาจำลองสถาน
แล้วนะ มีคาเฟ่
โดราเอมอนลองมัน
เฟเดแฟนกันแค่วันเดียวอ่ะเขาอ่ะเคย
มีโดราเอ
ขอราคาอันนี้ด้วยนะมี
มอน
อ่ะ one two three go
ทำไมถึงคอต้องขอ
อ่ะถ่ายรูปกันป๊าป๊าถ่ายรูปให้หนูด้วย ตอนนี้นะคะ เด็กๆเขากำลังจำลองเหตุการณ์ ว่าเขาอยู่ในบ้านของโดเรมอนค่ะ
บ้านหลัง หัวสุดตา
เข้ามาได้เลยค่ะ แอะ มาเลยค่ะ
เสียงมันแบบ
เสียงเข้าไม่หมดหรอ
เชิญนั่งตัวที่เก้าได้เลยค่ะ เอเล
ไปกันต่อนะคะ
มี
ที่สถานที่นี้มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ
ฟาซ กะที่ยังไม่รู้ในเรื่องอนาคต
ตอนนี้เด็กๆกำลังเล่นบทบาทสมมติของการเป็นโดเรมอนอยู่
นี่ไปทางนี้เนาะ
พี่ปันไม่เล่น <laughs> อาเชิญเฮ้ยนี่ไงพี่ปันตุ๊กตาไร้ฝน นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไงที่ผูกอยู่ตรงนั้นน่ะสีสีอะค่ะ
อ๋อ
ค่าอะไรเนี่ย
โอเคพี่ย่าทำมืออย่างนั้นคืออะไรอะคะ
เป็นโดราเอมอน
อ๋อ
โดราเอมอนก็ต้องมีนิ้วนิดเดียว
อ๋อโอเค
เอาพี่โดราเอมอนไม่มีนิ้วโดราเอมอนต้องกำมือ
โอเค อ่ะพี่ย่าโดนพี่ย่าพี่
โดราเอมอน
พี่ชาบังพี่บังขยับเอามาทางนี้หน่อย
ย่า อันหนึ่งสอง
อ่าไป
โอเคไป
มีหมาอยู่สองตัวค่ะพี่ชามามีเห็น
มันเป็นหมาที่เขาเอาไว้ต้อนรับลูกค้ามันก็เลยจะต้องเป็นหมาใจดีพี่ชาโอเคไหม
ดูมันหมามันเดินข้ามสะพานเองด้วยดูดิ
เก่งอ่ะ มันเก่งอ่ะ
ก็ใช่ไง งั้นเดี๋ยวใส่หน้ากากก่อนนะฮะ
โดเรมีฟาซอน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 
ค่ะโซนโซนนี้นะคะจะเป็นโซนหมู่บ้านชิราคาวาโกะค่ะ เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านมรดกโลกนะคะเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ โซนเนี้ยเขาแบบทำแบบญี่ปุ่นมาก
นี่เป็นโซนอาหารนะครับแต่ปิดไปแล้ว
ซากุระ อันนี้ก็จะเป็นโซนสวนญี่ปุ่นญี่ปุ่น <laughs> ดูญี่ปุ่นมากเลยค่ะเด็กๆเดินไปค่ะเดี๋ยวมามีเดินตามนะคะ
ฝุ่นมาก
เขาก็ทำได้ร่มรื่นดีนะคะที่นี่ดอกไม้ก็สวยมีบ่อปลาที่แบบให้อาหารปลาได้ด้วยค่ะตอนนี้เด็กๆเขา กำลังสมมุติว่า เราเดินอยู่ในดงลาวา นะ ถ้าเราไม่ได้เหยียบหินคือเราตกจากลาวานะคะ <laughs> ได้ไหมคะ
เออมันก็เสียวแขนอยู่นะเวลายก
หนูก็เดินธรรมดาสิลูก เย้ เอาไปเดินไปเลยค่ะ ป๊าป๊าเราไปถ่ายถ่ายตรงเสาแดงตรงนู้นด้วยด้วยค่ะ
แดงยา
ปลาเรา
นี่
พี่ปันเป็นไรลูก
ไข่
เอางานมาเลย ทำไมรู้ว่าเป็นคันไฟ
เพราะว่าเนี่ยกัดแล้วเจ็บเลย
อ่านี่เราก็จบทริป
จบ
มาที่ร้านคาโนนะนะครับ ที่น่าที่น่าสนใจนี่คือคาโนนะเนี่ยมาจาก
พี่ถือ
บ้านที่เป็นเกษตรกรนะครับ พัฒนาปลูก พืชอะไรนะมันสำปะหลังปลูกอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ผลผลิตไม่ดีเนาะแล้วก็พอได้ไอเดียนะครับ
ไปปิดก่อน
ว่าอยากทำร้านกาแฟ แล้วก็พัฒนาจนมาเป็นร้านคาโนนะก็น่าสนใจนะครับ ใครที่ได้มาก็ แนะนำให้ลองเข้ามาคุยกับทางร้านค้าดู
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อสามพี่น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ช่องสามพี่น้อง
ช่องสามพี่น้องนะคะ บ๊ายบาย ไปกันนะคะ ไปเริ่มกันเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติด
เพื่อสามพี่น้องด้วยนะคะ
ตามสามพี่น้อง
บ๊ายบาย
บินไปแล้วเนี่ย